มาร่างบูของเรานะครับ เป็นร่างที่ โอ พี มากในเกมตอนนี้ damage สิบล้านแบบ no support คุณจะเอาอะไรอีกครับผม สิบ ล้าน no sup ของโกจิต้าเรา สิบสี่ ล้านการันตีคิ กูไม่อยากจะเชื่อว่ากูจะได้เห็นสิ่งนี้ เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle และวันนี้ก็คือวันที่ชาว Dokkanbattle ทั่วโลกต่างรอคอย เรียกได้ว่าทั่วโลกจริงๆ เพราะว่าตัวละครที่จะมาทำคลิปในวันนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เคยเป็นอดีตตัวละครที่เก่งที่สุดในเกมนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขากลับมาแล้วจากการ Eza หรือว่า Extreme Z Awaken นั่นเองนะฮะเขาจะได้กลับมาสู่บัลลังก์ตัวละคร The Best ที ยู อาร์ สักทีหนึ่งนะเพราะเมื่อก่อนก็เป็นอดีตตัวละครที่เก่งที่สุดในเกมเหมือนกันนะตัวนี้บอกเลย แต่ว่าตอนนี้จะเก่งขึ้นมาขนาดไหนเดี๋ยวมาลองดูกัน เรามาเริ่มไปเลยดีกว่านะครับ ความสามารถผู้นำหลัง Eza เนี่ยนำให้กับทีม Movie Hero แล้วก็ Fusion ผู้นำเต็มสักทีนะนำคิบวกสาม ร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใครไม่มีผู้นำพวกนี้แบบทีม สองร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยใช้ของโกจิต้าฟ้านำแทนไปได้นะครับ ถือว่ายังคงใช้งานได้ดีอยู่สำหรับผู้นำ ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ส่วนของตัวท่าไม้ตายในร่างแรกจะเป็นการเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ defense สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาหนึ่ง turn อันนี้ผมนับว่าดีมากที่ว่าเขามีการเพิ่ม defense มาให้ เพราะว่าเมื่อก่อนไม่มีอะไรเกี่ยวกับ defense ให้เลยอ่ะดังนั้นเนี่ยมีการ buff defense ให้หลังยิงหน่อยก็นับว่าดีแล้วนะครับ ถึงจะเป็นแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็เถอะ และส่วนต่อไปนะครับความสามารถ passive ในร่างซูเปอร์ไซย่านะครับจะมีการตั้งต้นคีบวกสอง เอ ที เค Defense บวก หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะได้รับ เอ ที เค Defense อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อทำการโจมตี ซึ่ง buff ตรงนี้เป็นการคิดแยกนะครับ หมายความว่าเวลามันโจมตีเนี่ยมันจะคำนวณแยกเปอร์เซ็นต์แยกจากการตั้งต้นอีกทีหนึ่ง ก็คือมันจะมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอาไว้ง่ายคือมันจะแรงกว่าที่มันเขียนเอาไว้นะครับ อันนี้ถือเป็นการ buff คำนวณแยกที่ดีเลยนะฮะจะได้ damage แรงขึ้นนั่นเองนะครับ พร้อมกับความสามารถดั้งเดิมของเราโกจิต้าก็คือการตีเข้าสี แล้วก็มีโอกาสหลบที่ High Chance อันนี้ก็คือมันอิงมาจากร่างก่อน Eza แหละ เพียงแค่ว่า buff ความสามารถใหม่นิดหน่อย buff เปอร์เซ็นต์โอกาสมากขึ้น buff พลังโจมตีพลังป้องกันมากขึ้นนะครับ ก็คือเป็นการ buff โดยรวมเป็นองค์ประกอบที่ดีอยู่แล้วของมัน เพราะเอาจริง passive หลักของมันก่อน Eza ก็มีมีหลบมีตีเข้าสีอะไรเงี้ย มันก็ดีของมันอยู่แล้วอะเพียงแค่ว่าพลังของมันเนี่ยพลังดิบพลังโจมตีพลังป้องกันอะไรเงี้ยโอกาสต่างๆ มันยังน้อยเกินไปมันยังไม่มากพอไงดังนั้นแค่ให้มันได้ Eza ขึ้นมาเนี่ย การที่ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ต่างๆ เพิ่มมากขึ้นน่ะก็เป็นเรื่องปกติ ซึ่งเป็นเรื่องปกติก็จริงแต่มันดีต่อตัวโกจิต้ามากเพราะ passive ดั้งเดิมมันดีอยู่แล้วไงนะครับผมประมาณนั้น และต่อไปนะครับพระเอกของเราเห็นพื้นหลังนั่นไหม ร่างบูนะครับโกจีต้าบูต้องบอกก่อนว่าเงื่อนไขในการเป็นร่างบูเนี่ยมันจะต่างจะต่างจากก่อน EZA นะครับเพราะก่อน EZA เนี่ยจะแปลงร่างได้ก็คือผ่านเวลาไปห้า turn เมื่อก่อนใช้เวลาห้า turn เพื่อแปลงร่างเป็นการแปลงร่างแบบ auto นะตัวนี้นะครับแต่ว่าหลัง EZA เนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากห้า turn ลงมาเหลือสี่ turn แทนซึ่งตรงนี้ถึงแม้จะลดมาแค่มาแค่ turn เดียวก็จริงแต่ว่ามันดีมากๆนะครับหมายความว่าบางไหนบางจังหวะที่คุณเปิด turn มาเนี่ยโกจีต้าฟ้าไปโผล่ turn สองนะครับถ้ามันโผล่ turn สองเมื่อไหร่หมายความว่าโกจีต้าฟ้า จะได้โผล่มาอีกครั้งหน้าเนี่ยเป็นร่างบูเลยนะครับมันจะแปลงร่างเป็นร่างบูได้ไวมากๆนะอันนี้ก็คือจะแปลงร่างได้ไวเท่าโบลี่แหละนะแปลงร่างเท่ากันซึ่งในร่างบูร่างนี้เนี่ยเอฟเฟกต์ไม้ตายก็จะเปลี่ยนไป ถ้าไม้ตายเป็นการเพิ่ม เอ ที เค Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสี่ turn แล้วก็ตี Immense Damage buff สี่ turn ตรงเนี้ยเป็น buff แบบกึ่งกึ่ง stack นะครับในช่วงสี่ turn นี้ถ้าเกิดมันได้ตีไม้ตายเบิ้ลเมื่อไหร่ก็คือพลังตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นตามไปนะครับดังนั้นเนี่ยต้องภาวนาให้มันได้ติดเบิ้ลไม้ตายในร่างบูบ่อยๆจะได้แบบพลังโจมตีมากขึ้นนะฮะจะได้แบบปลด limit ไปอีกขั้นหนึ่งของมันนั่นเองและส่วน passive skill ในร่างบูจะมีการตั้งต้นคิบวกสาม เอ ที เค Defense บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมกับบวก เอ ที เค Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการโจมตีอันนี้ก็เป็นการคำนวณแยกเหมือนร่างแรกเหมือนกัน passive เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าในร่างบูเนี่ยทุกการโจมตีจะติด critical แน่นอนซึ่งการตีติดคิเป็นหนึ่งในสิ่งที่ โอ พี มากในเกมนี้เพราะการตีติดคิมันแรงกว่าการตีเข้าสีไงพร้อมกับความสามารถที่ โอ พี ไม่แพ้กันก็คือการโอกาสในการหลบนะครับซึ่งในร่างบูเนี่ยจะเปลี่ยนจาก High Chance เป็น Great Chance จากร่างซูเปอร์ไซย่าเป็นโอกาส ห้าสิบ พอเป็นร่างบูเมื่อไหร่โอกาสหลบกลายเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโอกาสหลบ Great Chance เนี่ยมันเท่าโกคูหกปี ยู ไอ เลยอะ ดังนั้นในร่างบูโกจีต้ามันจะ โอ พี มากนะครับ โอ พี ที่ว่านี่คือ โอ พี ในด้านความแพรวพราวแล้วก็ด้าน damage เพราะว่าในด้านพลังป้องกันเนี่ยมันก็ไม่ได้ถือว่าถึกมากก็ยังคงเป็นโกจีต้าอยู่ดีนะครับเน้นแรงไม่ได้เน้นถึกอะไรเท่าไหร่และความสามารถสุดท้ายก็คือมันจะได้รับคีบวกสองแล้วก็ เอ ที เค บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสี่ turn หลังจากทำการหลบการโจมตีนะครับต้องไปทำการหลบไว้ก่อนจะได้ damage เพิ่มขึ้นซึ่งคิดว่าน่าจะทำได้อยู่แต่มันก็แอบเสี่ยงนะถ้าเกิดว่าดวงซวยไม่ติดหลบขึ้นมาก็คือโดนเตะโดนเตะเจ็บได้เพราะว่าตรงนี้มันต้องยิงไม่ตายเพื่อได้ความถึกไงอืมแต่มาเล่นช่องแรกแล้วมันไม่หลบอย่างเงี้ยก็คือโดนเตะเจ็บเหมือนกันสรุปนะครับความสามารถที่เราเห็นที่เราอ่านมาเนี่ยมันยังเป็นโกจิต้าที่ยังคงบางเหมือนเดิมแต่ว่าด้าน damage ด้านความแพรวพราวเนี่ยถูก buff ขึ้นมาแบบมหาศาลนะครับยิ่งเฉพาะสาย damage เนี่ยมันจะแรงขึ้นมากๆแรงตรงไหนรู้ไหมแรงตรง buff ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนโจมตีนี่แหละเพราะมันคือการคำนวณแยกนะครับเดี๋ยวแรงยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูกัน ซึ่งผมอัพลิงก์สิบเรียบร้อยนะครับ skill off ยัด damage เต็มที่บอกเลยว่าใส่เต็มแน่นอนแล้วก็เรื่องของทีมที่มีให้อยู่ของโกจีต้าตัวนี้บอกเลยว่าครอบคลุมมากๆนะครับเพราะมันเป็นโกจีต้าแบบเป็นโกจีต้าทั้งร่างซูเปอร์ไซย่าแล้วก็ร่างบูอะแคทรองรับของมันทีมรองรับมันเยอะมากอยู่แล้วแล้วคือหลัง EZA มันก็เก่งมากนะครับคงได้ใช้เบรกยาวไกลแน่นอนตัวนี้นะได้ติด meta เบรกนานผมบอกเลยเราจะมาทำการลงในด่าน Red Zone เมทัลคูลเลอร์กันเลยนะครับต้องวัดใน red zone น่ะจะได้เห็นผลจริงได้นะครับซึ่งผมจะมา test ในด่านที่มันหลบได้นะเพราะว่าโกจีต้าฟ้านี่คือมัน มันข้อเสียคืออ่ะ ข้อเสียคือมันหลบเก่งก็จริงแต่ว่าด่านในเกมเนี่ยมันจะมีบางด่านที่ว่ามันสามารถล็อก ให้เราไม่สามารถหลบได้ซึ่งน่าเป็นจุดอ่อนของโกจิต้าเราเลยนะครับเพราะถ้าโกจิต้าเราเจออะไรอย่างนั้นเนี่ยมันจะแบบทำให้ความเก่งของเขาเนี่ยหายไปเลยในร่างบูนะเพราะร่างบูมันจำเป็นต้องหลบเพื่อได้พลัง damage เพิ่มอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยอันนี้สำคัญมากนะครับ อ่ะอย่างในการเล่นครั้งเนี่ยผมจะบอกว่าสมมติโกจิต้าฟ้าของเราเนี่ยไปอยู่ turn สองนะครับไปเปิดเล่น turn ไปเปิดเล่นเริ่ม turn สองหมายความว่าโกจิต้าฟ้าร่างซุปเปอร์ไซย่าเนี่ย เราจะได้เล่นมันแค่หนึ่งครั้งหนึ่ง turn เท่านั้นเว้ยแล้วพอโกจิต้าฟ้าเรากลับมาใหม่เนี่ยมันจะกลายนะว่ามันอยู่ turn ที่สี่พอดีทำให้ turn ที่สี่นั้นเนี่ยจะเป็นร่างบูนะครับเพราะหลังเพราะการแปลงร่างหลัง Eza มันใช้เวลาสี่ turn แล้วไงมันถูก buff ขึ้นมานะครับทำให้แปลงร่างได้ไวขึ้น นะดังนั้นเนี่ย นี่จะเป็นการเล่นในร่างซูเปอร์ไซย่าแค่ร่างแค่ turn เดียวเท่านั้นก็คือ turn นี้แหละ turn หน้าก็คืออดแล้วนะครับจะแปลงร่าง auto เลยนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันว่าเป็นยังไงสำหรับ damage นะครับอันนี้แบบ ไม่มีตัวละครสาย support มาคอยช่วยลิงก์กับเบโต้บูเขียวได้อยู่เยอะเหมือนกันประมาณนี้สี่ลิงก์นะครับ มาลองดู defense ตั้งต้นเมื่อกี้เท่าไหร่นะขอเช็คก่อน อ่า defense ตั้งต้นแสนหกนะครับเห็นเลยเลยว่าตั้งต้น defense มันถือว่าน้อยมากๆอ่ะแต่แบบมันก็ยังคงแพรวพราวด้านการหลบนะครับ คือมันต้องยิงไม่ตายเพื่อเพื่อเพื่อได้ defense เพิ่มนะ damage หกล้านเจ็ดแบบ no sup นะครับ ใช้ได้นะฮะ หกล้านเจ็ดนี่เกือบเจ็ดล้านแล้วนะ คือมันตีเข้าสีได้ไง แล้วติดเบิ้ลเพิ่มเป็นเจ็ดล้านหนึ่งอืม คือบวกกับว่าด้วยความที่ว่าโกจิต้าฟ้าทุกคนเขาอัพไปทางเบิ้ลนำอยู่แล้วอะ เลยไม่ต้องไปห่วงว่าจะว่ามันจะติดเบิ้ลเก่งหรือเปล่านะครับถ้าได้ปลดกันดาวลุงนี่คือยังไงก็ต้องอัพเบิ้ลยี่สิบอยู่แล้วนะครับขั้นต่ำเลยผมว่าเมื่อกี้พอหลังจากที่โกจิต้ายิงไม่ตายก็คือ defense น่าจะเยอะเลยนะ เพราะ defense จาก passive มันให้มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังยิงไงแล้วก็จากเอฟเฟกต์ไม้ตายเนี่ยบวก defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าติดเบิ้ลก็ถึกกว่าเดิมไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันดังนั้น defense หลังยิง น่าจะขึ้นหลัก สามแสน ถึงไหม ผมว่ามีสิทธิ์ถึงว่ะเออ นั่นแหละคือ กลายเป็นว่าถ้าเกิดว่าถึงแม้คุณจะไม่หลบหลังจากทำการโจมตีไม้ตายอ่ะมันก็ถือว่ามี defense พอในการรับตีนเหมือนกันนะแบบหลัก สามแสน defense ผมว่าไม่แย่ นะครับเผื่อแบบบางโอกาสดวงซวยไม่ติดหลบอะไรอย่างนี้คราวนี้เนี่ย turn หน้า โกจิต้าบูจะโผล่ออกมาแล้วนะครับเรียกได้ว่าแปลงร่างไวมากเมื่อก่อนนี่ยังแปลงไม่ได้นะเป็นเมื่อก่อนนะ มาร่างบูของเรานะครับเป็นร่างที่ โอ พี มากในเกมตอนนี้ หลบ Great Chance การันตีคิแล้ว damage เนี่ยผมเห็นผ่านๆว่ามันตีขึ้นหลักสิบล้านชิวๆเลยแหละ อ่ะ damage เท่าไหร่เดี๋ยวจะได้เห็นกันนะครับมาลองดูว่าเป็นยังไงลิงก์กับโกคูก็อตได้เกือบ full link นี่แหละนี่แหละมาลองดูครับผมแต่ว่าเราก็ต้องต้องติดหลบ Great Chance ด้วยนะไม่งั้นก็จะโดน damage หนักเหมือนกันผมจะขอใช้เช่นกันเลยอืมโอเค มาฮะ defense ตั้งต้นอยู่ที่เท่าไหร่มาลองดู แสนเจ็ดถือว่าบางมากนะนี่แหละคือนี่คือข้อเสียของมันก็คือมันต้องหลบก่อนเพื่อได้เพื่อได้ damage เพิ่มนะครับ แล้วหลังยิงมันถึงถึกแล้วคือตัวมันเองต้องไปหลบช่องแรกเพื่อเอา damage ไงถ้าเกิดว่าคุณดวงซวยไม่ติดโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการหลบเนี่ยโดนเตะเจ็บเลยนะครับเป็นพวกด่าน red zone อะไรอย่างเงี้ยมัน damage แรงอยู่แล้วไงดังนั้นต้องเป็นหนึ่งข้อควรระวังในการเล่นตัวนี้เลยก็ว่าได้นะครับ โดนแล้วหนึ่งหลักแสนสามไม้ตายมาต้องหลบแล้วล่ะ Great Chance ไม่หลบคือจบไปนะเฮ้ยจึ๊บสวยนั่นแหละทำงาน โอเค รอดตายครับผม damage สิบล้านแบบ no support คุณจะเอาอะไรอีกครับผมสิบล้าน no sup การันตี critical สิบล้าน ได้ไปหนึ่งหลอดหนึ่งครั้ง อีกรอบหนึ่งจากเบิ้ลไม้ตายสิบเอ็ดล้าน ซึ่งการติดเบิ้ลไม้ตายในร่างบูเนี่ยนับว่าดีมากนะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์ไม้ตายในร่างบูมันคือการเพิ่ม เอ ที เค Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเป็นเวลาสี่ turn เว้ย มันเป็นการเพิ่ม buff แบบกึ่ง stack อะดังนั้นในร่างบูถ้ามันได้ตีเบิ้ลไม้ตายบ่อยครั้งเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย damage กับ defense ของมันเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามันจะคล้ายๆกับว่าเหมือนจะแบบถูกปลด limit เพิ่มไปอีกอะแบบเหมือนยันเพดานไปอีกขั้นนึงจากตอนแรกที่แบบว่าก็ได้แค่นั้นน่ะพอมันติดเบิ้ลไม้ตายก็จะแบบก็จะแรงขึ้นถึกขึ้นกว่าเดิมไปอีกนะครับ แล้วพอมันกลับมา turn หน้าทีเนี้ย defense ตั้งต้นจะเยอะขึ้นแล้ว จากตอนแรกแค่แสนเจ็ดไง พอมันได้ตีไม้ตายสองครั้งนะครับเอฟเฟกต์ไม้ตายมันพ่วงมันยังเพิ่ม defense ในเวลาสี่ turn นะครับพอเขากลับมา turn หน้าเนี่ยก็คือจะยังแบบ น่าจะมี defense หลักสองแสนกว่าสบายแหละจะว่าไปเมื่อกี้ Gogeta บูแล้วแม่งตีเบิ้ลไม้ตายใช่ปะ มัน มันเอาคูลเลอร์เมทัลไปสองหลอดอะ คือนี่คือ red zone นะครับคือ red zone เนี่ยศัตรูมันเลือดเยอะไงแล้วอื้อหือ มันเป็นการบ่งบอกได้ดีเลยว่าโกจีต้าฟ้าแม่ง damage หนักจริงๆอ่ะเป็นตัว damage ที่แบบแม่งทำได้ดีมาก เป็นตัว damage ของทีมเลยครับแล้วทีมมีให้อยู่เยอะมากด้วยความที่ว่าตัวมันเองก็ลิงก์ดีกับเพื่อนๆอยู่แล้วไงดังนั้นปัญหาเรื่องลิงก์ก็คือไม่ได้มีเท่าไหร่อยู่แล้วด้วยนะครับ คือแบบแม่งการันตีตีคิตีสิบล้านสองรอบมันจะเอาอะไรอีกอะคือมัน มันเวอร์มากนะฮะ คือตีศัตรูใน red zone คืออย่างน้อยสักสิบล้านอ่ะก็ต้องมีหนึ่งหลอดอ่ะเออแบบทีละหนึ่งหลอดติดเบิ้ลก็ได้อีกหนึ่งหลอดอะไรเงี้ยแม่งเวอร์มาก Damage มัน damage มันเอาแน่เอานอนได้เว้ยตัวเนี้ยเอาแน่เอานอนได้จริงๆครับตัวนี้ มา ผมจะบอกว่าครั้งนี้แหละ เราไม่ต้องกังวลอะไรแล้วเพราะว่าโกจิต้าฟ้าเนี่ยหลังจากหลบนะครับ passive มันอยู่เวลาสี่ turn เขาเนี่ย เราก็ไม่ต้องมานั่งให้มันไปหลบช่องแรกใหม่แล้วให้ตัวละครอย่างโกคูก็อตเนี่ยไปเล่นช่องแรกให้แทนได้เลยสบายนะครับแล้ว turn นี้เรามี support อย่างโกฮังเหลืองให้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกกับเมื่อกี้ตีไม้ตายไปสองครั้ง defense ตั้งต้น สามแสนแปด หมื่น คุณดูความแตกต่างจาก turn แรกมันโผล่มาในร่าง blue สิ turn แรกของร่าง blue defense แสนเจ็ดแต่ตอนนี้เท่าไหร่ครับตอนนี้ defense ตั้งต้น สามแสนแปดหมื่น เกือบ สี่แสน เฮีย กลายเป็นว่าตอนนี้แม่งถึกรับไม้ตายพอได้แล้วนะ เออ จากตอนแรกที่ว่าโดนอะไรไม่ได้เลยครับ สรุปก็คือถ้าไม่ได้ตีไม้ตายบ่อยพอมันจะเก่งมากนะเพราะอันนี้คือการตั้งต้นนะอย่าลืมว่าหลังยิงอ่ะมันบวกทั้งจาก passive และไม้ตายเว้ยบวกครั้งละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะจากไม้ตายอ่ะ จาก passive แม่งก็เยอะอีกอืมบวกนับก้อนแยกอีก หลังยิงแม่งห้าแสนหกแสนได้เลยอ่ะคุณผู้ชมคิดดูแล้วกันมันเวอร์ขนาดไหน มา มาดู damage กันว่าเท่าไหร่ครับผมของโกจิต้าเราสิบสี่ล้านการันตีคิ กูไม่อยากจะเชื่อว่ากูจะได้เห็นสิ่งนี้ <laughs> มันเป็นระดับ แอล อาร์ ไปแล้วอ่ะมัน มันเวอร์มากแล้วติดเบิ้ลไหมไม่ติดเบิ้ลหน่อยอ่ะเสียดายจังเลยถ้าติดเบิ้ลนี่คือตายห่าเลยนะคูลเลอร์นะแกไม่รอดแน่บอกเลย แต่ว่าคนที่ไม่รอดก็คือกูนี่แหละเพราะว่ากูน่าจะตายแล้วโกฮังเหลืองมันบางมากครับผม ไม่รอดโดนเตะอือหือ เออ อดเลยโกจิต้าฟ้าเราไม่ติดเบิ้ลเนี่ยอุตส่าห์อัพเบิ้ลเวลสามสิบนะฮะ ถ้าติดเบิ้ลเมื่อกี้ damage สิบห้าล้านนะ ประมาณนั้นเลยนะ <laughs> ดู damage นั่นดิ damage อะไรของมันไม่รู้ครับผม คือแม่งเวอร์มากๆในด้าน damage ที่มันทำได้อะแล้วมันก็คือตัวละคร damage อยู่แล้วไงดังนั้นนะมันถือเป็นตัวละคร damage ที่ทำหน้าที่ของมันได้ดี มากที่สุดตัวหนึ่งในเกมเลยก็ว่าได้เพราะจริงๆมันไม่ได้ทำแค่ damage แล้วจบอะมันมีการหลบมาให้ด้วยแล้วถ้ามันได้ทำความสามารถหลายๆอย่างติดเบิ้ลบ่อยๆครั้ง มันก็มีพลังป้องกันในการรับการโจมตีของศัตรูได้เหมือนกัน อย่างเมื่อกี้ defense ตั้งต้น สามแสนแปดหมื่น ใช่ปะล่ะหลังยิงแม่งห้าแสนสบายนะผมบอกเลยนะหลังยิงอ่ะ บอกกับว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้เทพป้องกันก็คือถึกสบายเลยนะครับการว่าจากตัวละคร damage ที่ว่าโดนอะไรไม่ค่อยได้เนี่ยการว่าแม่งทำทั้ง damage ได้แทงก็พอได้และถึงแม้จะกลัวตายก็มีโอกาสในการหลบ Great Chance อีกแม่งดีมากจริงๆบอกเลยว่า สมการรอคอยนะครับใครลองเล่นไปแล้วบ้างรู้สึกไงกันบ้างมาลองแชร์ความเห็นกันได้นะครับสำหรับผมคือแบบ พอใจมากพอใจสุดๆมันคงติด meta ตัวละคร damage ไปอีกยาวแน่นอนตรงนี้ผมบอกเลยว่าแม่งสุดยอดนะครับโอเคคลิปนี้ขอตัวจบเพียงเท่านี้ละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม